หลังจากเสร็จงานคุณอานะคะพี่ดิวก็ได้เลี้ยงโต๊ะจีนนะครับ ชาวบ้านนะครับสุผู้สุคนพี่น้องนะครับ อาหารโต๊ะจีน มีป้าไข่ป้าไหลป้านีป้านีป้าไข่ป้าไหล อบต.พิติ คุณน้านะครับนี่เลี้ยงโต๊ะจีน ชาวบ้าน นี่ครับ แซ่บบ่แม่ แซ่บเนาะแซ่บ ดูแลสุขภาพเด้อวันนี้ อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนยาว ครับ ขอบคุณครับ วันนี้โต๊ะจีนประมาณเกือบ20 โต๊ะนะครับ แซ่บปะยาย แซ่บปะครับแซ่บเนาะ สุขภาพแข็งแรงเลยยายอยู่ลอยๆปี ครับ แซ่บครับ วันที่17ครับทุกโรงภาพยนตร์
มันออกช่องบ่
ครับ
ออกโทรทัศน์บ่
จังเบิงอยู่ในโทรทัศน์ก็ได้แม่
ช่องไหน
ฮะ
ช่องไหน
แม่สิเบิงบ่
มึงก็ได้
เดี๋ยวล่ะบอ โต๊ะจีนแซ่บๆเด้อครับ วันนี้พี่ดิวเป็นเจ้าภาพเลี้ยงโต๊ะจีนนะครับเพราะว่างานคุณอาเราต้องมา ช่วยเหลือกันและกันนะครับญาติพี่น้อง นี่ฝั่งนี้ด้วย แซ่บแซ่บบ่ครับ แซ่บเนาะ ครับ ผมขอบอกได้เด้อ แซ่บ อันนี้ทางสุวรรณภูมิครับ นี่ทางญาติ แล้วเริ่มกันสบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดี ไหนคนไหนอันนี้ของเบน อันนี้ของเบนบอก
แม่ เด็กมีพูดเดียว
แม่มาไหม
นั่งไง
ไหนอ้าวสวัสดีจ้า ผอมลงผอมลง
สวย
happy แล้ว สุขสันต์ สบายดีไหมลูก ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ยังไง ชลบุรีเห็นงาน นี่จะคนนี่หลังมีคน happy ไป มีก่อน แซ่บๆเด้อครับอิ่มบ่นี่ อิ่มบ่ครับ อิ่มบอกได้เด้อ
ยิ้มใจพร้อม
อิ่มใจเนอยายอิ่มใจ
พี่น้องเป็นดารา
ครับ
พี่น้องเป็นดาราดีใจ
นี่ลาเลี่ยงตัวจีนได้เหมือนนี่ ครับงานคุณอามาซอย กัน
น้องปิม
แซ่บปะครับ ครับ
บุญหลายได้ดีเด้อด้วยร่ำรวยเด้อ
ครับ สมเกียรติอยู่ สมเกียรติที่ดิวมาอยู่ เพราะว่าย้ำแล้วว่าจีเฮ็ดหยังก็เลยบอกแม่เอาตัวจีนมาลง ครับง่ายๆบ้านเฮา บ้านเฮาครับพี่น้อง
ด้วยเฮงๆปังๆมาเลี้ยง
ได้หมื่นล้านเลย มื้อใดก็เพิ่นจ้างหมอลำมาเบิดเพิ่นฮอดเลยเนาะ
ครับ ดิวมาหม่องนี่ตั้งแต่น้อยๆอ่ะตั้งแต่เด็กๆ แล้วดิวไม่ได้มาอีกเลย
คุณอยู่ว่าจะแต่งงานบ่
เขาว่าเอิ้นกันเรื่องตัวนี้มัธยม ใช่ใช่ แต่ว่าส่วนมากอามันจะไปหาดิวตลอด
ลงใจสิไปหา
ครับ
เขาคนว่างยาไว้ได้
เอามาหน่อยโพดมาพ่อ
เอาแกนี่
คุณเดียวหลาน
ขายลอตเตอรี่ที่
เอามาหน่อยโพด
อันดูว่าได้ตังค์น้ำมันคุณพี่เดียวเลยมันว่า
ครับ ครับ จ้า อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
โอ้ย ขอลืมกดนะ ขอลืมกด
ครับ ติดตามพี่ดิวเหรอ รู้จักพี่ดิวเปล่า ครับ แซ่บ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ งานส่งคุณอาขึ้นสวรรค์นะครับ ก็ถ้าอะไรเราทำได้เราก็ทำนะ เพราะว่าความดีมันไม่ได้รอใคร แต่ว่าวันนี้ถ้าเรายังมีลมหายใจก็สร้างคุณงามความดีไว้นะครับทุกคน ถ้าวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงเราจะไม่เสียดาย เราจะไม่เสียดายเลยที่เราไม่ได้ทำ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้บินมาจากกรุงเทพเลย แล้วก็ได้มาช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เจอกันใหม่ครับ